สวัสดีค่ะแพน Winner Estate Professional Consult ด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาในมุมของที่ปรึกษาด้านอสังหานะคะ จากหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็จะพูดในมุมของผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ก็จะทำให้เห็นปัญหานะคะว่าผู้ขายนะคะที่ขายเองนะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหาที่เรียกว่าทำให้ขายไม่ได้ เพราะอาจจะไม่ได้มีความรู้ทักษะในเรื่องของการขายนะคะ หรือว่าการที่จะเรียกว่าทำให้การขายนี้บรรลุวัตถุประสงค์เร็วที่สุดนะคะ และทางผู้ซื้อเองนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในส่วนของการหาทรัพย์ที่ต้องการไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะนายหน้าหรือว่าที่ปรึกษาด้านอสังหานะคะ ก็จะสามารถช่วยท่านได้ในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าที่ปรึกษาด้านอสังหาหรือในหน้าอสังหาริมทรัพย์ เราได้คลุกคลีกับทรัพย์ในหลาย ๆ ประเภทนะคะ เราเจอผู้ขายที่หลากหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นคือเราจะสามารถทราบในส่วนของทำเลที่ตั้งหรือทรัพย์ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้านะคะ ในส่วนของการขายเองเราก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการประเมินทรัพย์นะคะ ในเรื่องของราคาที่สามารถชนะคู่แข่งได้ค่ะ และทักษะต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องใช้ในการดูแลการขายให้ท่านนะคะนายหน้ามืออาชีพก็มีความรู้ที่จะแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ให้ท่านได้ค่ะ และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพหรือ ทักษะต่างๆที่เราใช้นะคะ จะช่วยประสานงานนะคะทำให้เกิดการซื้อการขายที่ เหมาะสมนะคะ ในราคาที่เหมาะสมและพึงพอใจทั้งสองฝ่ายค่ะ เรามีที่นะคะ คุณมีทางนะคะ ก็ หรือหากถ้าไม่มีที่ไม่มีทางนะคะ เรามีวิธีการให้ค่ะสำหรับท่านที่ต้องการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่สามารถติดต่อตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เจมส์ 8G เลขชีวิตดี 8 อย่างนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในวันดีๆ ของอสังหาริมทรัพย์ตัวเลขที่คุณมีที่เรามีทางคุณไม่มีทั้งที่ทั้งทาง เราก็มีวิธีการและก็ทางออกครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ในเรื่องของอสังหา คือปัญหามาวาสนาคุณเกิดแน่นอนครับ อาจารย์เจมส์มีตัวเลขหลายร้อยล้านล้านตัวเลขนะครับที่กำลังพรั่งพรูเข้ามาเป็นรหัสชีวิตของอสังหาริมทรัพย์ วันนี้นะครับเป็นวันดีอาจารย์เจมส์มีตัวเลขของบ้านเลขที่ 68 ครับ บ้านเลขที่ 68 นะครับเป็นบ้านแห่งเสน่หา ถ้าเกิดว่าคนที่ได้คุณค่า 100% นั้นก็คือคนที่เกิดวันศุกร์แล้วก็คนที่เกิดวันพุธและวันพุธราหูด้วยนั่นเองครับบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นที่เสน่ห์รักใคร่นะครับของคนเด่นคนดังเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่เนื้อหอมเสน่ห์แรงนะฮะแซงทุกกระแสของคำว่าเจ้าชู้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบคนที่เยอะๆมาปาร์ตี้แล้วก็เสวนากันต่างๆในเรื่องของการทำงานและก็ทำให้การงานนั้นก้าวหน้านะครับบ้านหลังนี้นะครับสิ่งที่ควรที่จะระวังนะครับอย่างมากมายเลยทีเดียวนั่นก็คือมักจะมีคนที่ทำความเดือดร้อนนั่นก็คือพี่น้องเพื่อนพ้องตนนั่นเองจะทำให้บ้านเลขที่ 68 นั้นนะครับคนที่อยู่นั้นได้รับความเดือดร้อนจากสิ่งที่กล่าวมาแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G นั้นเราก็มีตัวเลขต่างๆที่จะทำให้ทุกๆคนนะครับได้รับสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นทันทีถ้าเกิดว่าปัญหามาวาสนาเกิดแล้วถ้าเกิดว่าคนที่เกิดในวันต่างๆที่ไม่ใช่วันศุกร์วันพุธแล้วก็วันราหูอาจารย์เจมส์มอบเลขที่เป็นปักในด้านภายนอกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระแสแรงดันหรือว่าพลังนะครับณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภนะครับที่จะมอบให้กับคุณนั่นคือพญาเวสสุวรรณหรือว่าท่านท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับและก็ณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภนะครับพญานาคเก้าเศียรสามพิภพนะครับทุกพิภพนั้นเป็นสิ่งที่มอบขุมสมบัติต่างๆให้กับคุณในบ้านเลขที่ 68 นี้นะครับแล้วก็พระยาครุฑครับพระยาครุฑจักรพรรดิราชาโชค 79865 เป็นสิ่งที่คุณจะเหนี่ยวนำทรัพย์ต่างๆทั่วสารทิศเข้ามาได้อย่างง่ายดายโดยเฉพาะในเรื่องของออนไลน์คุณจะได้สิ่งนั้นมาได้ทันทีแล้วก็ดังใจปรารถนาทันใจนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ดีอาจารย์เจมมีสิ่งที่ดีมามอบให้ในเรื่องของเลขอสังหาการให้คือความสุขที่ยิ่งใหญ่อาจารย์เจมส์ 8G ครับ